เอาละจ้าเราได้รับรายงานมาว่ามีรถขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในเมืองลอสซานโตสทะเบียน สี่เจ็ดเก้าสาม รับทราบครับท่านทะเบียน สี่เจ็ดเก้าสาม ใช่ไหมโอ้คันนี้แน่เลยนาวาร่า สี่เจ็ดเก้าสาม อ่าขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยครับโอ้ใบขับขี่ผมไม่มีครับคุณตำรวจถ้าไม่มีใบขับขี่งั้นก็ขอบัตรประชาชนหน่อยครับบัตรประชาชนผมก็ไม่ได้พกอะครับคุณตำรวจแบบนี้ผมคงให้เข้าประเทศลอสซานโตสไม่ได้นะครับเอาอย่างนี้ละกันร้องเพลงชาติเป็นไหมพอได้อยู่ฮะถ้าอย่างนั้นร้องให้ฟังหน่อยละกันประเทศไทยแกงหน่อไม้ไม่ใส่ยะนาง เป็นประชารัฐผัดเทาซาลาเปาไส้ถั่ว อยู่ดำรงคงไว้บุหรี่ห้ามวน ดูจนมวนสุดท้ายเป็นมะเร็งกินตับ เพลงชาติบ้าอะไรของมึงวะอ่ะคนต่อไปคนต่อไปสวัสดีครับคุณตำรวจไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอครับพกบัตรประชาชนมาหรือเปล่าครับผมจะต้องตรวจก่อนเข้าประเทศนะครับบัตรประชาชนผมไม่ได้พกอะครับหน้าหล่อแบบนี้ผมเป็นพลเมืองลอสซานโตสแน่นอนอ่ะถ้างั้นร้องเพลงชาติเมืองลอสซานโตสให้ฟังหน่อยสิช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันนะตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว เอ้ยไม่ใช่ละนั่นมันเพลงชาติอนุบาลเดี๋ยวกักตัวก่อนเลยเดี๋ยวผมจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอ่ะคนต่อไปมาสวัสดีครับผมคงรักสังตกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พูดไม่ชัดอย่างนั้นละลุงไหนร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยสิได้เลยครับวังเพลงเดืองสิกสองนางขนองเต็งตะลิ่ง เราทั้งหลายใจหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง นี่เพลงชาติประเทศไหนเนี่ยลุง โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวกักตัวเลยเอาคนต่อไปมาไหนร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยสิเดี๋ยวเดี๋ยวนะบทกู ได้พกบัตรประชาชนมาไหมบัตรประชาชนผมไม่ได้พกอะครับคุณตำรวจเดี๋ยวผมร้องเพลงชาติให้ฟังก็ได้อ่ะดีเลยถ้าอย่างนั้นก็ร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยถ้าร้องถูก เดี๋ยวจะให้เข้าเมืองได้เลยครับคุณตำรวจฉันยืนตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ โอเคเก่งมากนี่แหละเพลงชาติลอสซานโตส เดี๋ยวเชิญเข้าประเทศได้เลยนะครับส่วนอีกสามคนเนี่ยเดี๋ยวไปโรงพักกับผมนะต้องไปตรวจสอบสักหน่อยละเกรงว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวอุ้ยขอบคุณมากเลยครับคุณตำรวจโลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม gta ห้า Real Life กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับบ้านจัสมินนะฮะตอนนี้จัสมินมีปัญหานิดนึงเรื่องรถนะครับผมเดี๋ยวต้องมาเคลียร์ก่อนนะว่าเราจะเอาอย่างไรกันดีนะครับผมหนูคงผ่อนต่อไม่ไหวแล้วแหละแม่ค่างวดแพงมากเลยอีกอย่างช่วงนี้หนูตกงานจะยืมตังค์แม่มาผ่อนก็ยังไงอยู่แม่ว่าขายเถอะลูกแล้วมาซื้อรถพวกอีโก้คาร์ขับก็ได้ผมเห็นด้วยกับแม่นะอะไรที่มันไม่ไหวเราก็ควรต้องปล่อยอะตอนนี้ปัญหาของจัสมินก็คือไม่มีเงินไปผ่อนรถต่อนะครับผมเนื่องจากว่าลาออกจากงานมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็ค่างวดเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถราคาหลายล้านอยู่นะครับ ก็เหมือนชีวิตจริงเลยผมนี่แหละนะครับผม ผมก็ต้องเปลี่ยนรถนะ ขาย แปดหก ออกไป ขาย เอเวอเรสต์ ออกไปนะครับ เพื่อที่จะต้องปรับการใช้ชีวิตใหม่นะครับ ก็คือไปเอารถที่มันราคาไม่ได้แพงมาก มาขับใช้ชีวิตในประจำวันอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ตอนเนี้ยจัสมินทำใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่กับไทอาร์มาหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับผม จัสมินว่าไง ผมว่าขายดีกว่า แล้วเอาเงินส่วนต่างไปซื้อรถที่แบบว่าราคาไม่แพงมาขับก็ได้ เดี๋ยวพอหาได้ใหม่ก็ค่อยซื้อกลับมาใหม่ แบบนี้น่าจะ work นะ จัสมินทำใจไม่ได้นะสิ รถคันแรกของจัสมินซะด้วย ถ้าขายจะได้ราคาดีไหมอะ ได้ราคาดีแน่นอน เดี๋ยวพาไปขายเต็นท์พี่อ้วน พี่อ้วนไม่กดราคาแน่นอน พอได้เงินไปปิดยอดไฟแนนซ์ก็คงจะได้เหลือเงินสักก้อนนึงแหละ แล้วเราค่อยไปดูรถกัน โธ่ลูกรักของแม่ เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วสินะ ไทอาร์ของแม่ รถคันแรกครับผม ตอนที่ผมทำใจขาย แปดหก ผมก็ร้องไห้นะ เออ รถคันแรกของผมก็คือ จี ที แปดหก เนาะ พยายาม พยายามจะเก็บไว้มันก็ มันก็จะเรียกว่าไงดีอะ ผมไม่สามารถเก็บมันไว้ได้นะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินนี่แหละนะครับ เราเคยหาได้เยอะ แล้วพักหลังเรามาหาได้น้อยไง มันก็เลยต้องปรับการใช้ชีวิตนะครับ ยิ่งขับรถแพงๆ ค่าใช้จ่ายมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ได้แต่ยืนมอง ยืนมอง แล้วก็รำลึกถึงนะครับ ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับนะ รถดีๆนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องขายจริงๆนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเราเอารถไปขายกันนะครับ ร้านที่เราจะไปขายนะครับ นั่นก็คือร้านพี่อ้วนนั่นเองนะครับผม อ่ะ แล้วไอ้บอยวิ่งไปไหนวะเนี่ย <laughs> บอยวิ่งมานี่ มาฝั่งนี้ มาขึ้นมาขึ้นมา เออ ไป เอาไทอาร์ไปขายกันครับ ไทอาร์ตัวแรงนะครับผม เดี๋ยวเรามาขับเล่นเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะ ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับ หมายถึงว่าเราจะจากลารถไปเนาะ เราก็ต้องมาขับเล่นกันสักนิดนึงนะครับผม พูดง่ายก็คือซิ่งทิ้งทวนนะฮะ ขอเหยียบมิดหน่อยละกันนะ โอ้ทำไมรถไม่แรงเลย ปู ปูนไม่มาเหรอ ทำไมรู้สึกว่ารถมันวิ่งไม่ค่อยแรงเลยวะ ไม่ ไม่ค่อยแรงอย่างที่คิดนะทุกคน เออ ไม่ได้แรงมาก อ่า ไปไปไป ขับรถเล่นกันสักนิดนึงนะครับ เหยียบมิด เหยียบมิด อ่า ตอนที่ผมตัดสินใจขาย แปดหก นั่นผมก็ทำใจหลายวันอยู่เหมือนกันนะ ว่าจะขายดีไหมนะครับ ก็จนตัดสินใจได้ ทำใจได้ก็เลยขายเลยนะครับ แล้วก็มาซื้อ เอเวอเรสต์ นะครับ ตอนนั้นที่ขาย แปดหก เนี่ย เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะต้องซ่อมอะไรอีกนะครับผม เพราะว่าผมก็ซ่อมไปเยอะแล้ว หมดเงินไปหลายหลายแสนแล้วอะนะครับ ก็เลยไปเอา เอเวอเรสต์ ดีกว่านะ ตอนนั้นตังค์ยังเยอะอยู่นะครับ แต่พอพักหลังๆมาเนี่ย ยอดวิวรถครับผม รายได้เริ่มน้อยลงฮะ ผมก็เลยต้องขาย เอเวอเรสต์ ออกไปนะครับผม เพราะว่ากลัวว่าอนาคตเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันจะไม่พอนะครับ ก็เลยไปซื้อ City นะครับ เป็น City ห้า ประตูนะครับผม มาใช้ตอนนี้นะครับ ทำไม Type R มันดูวิ่งไม่ค่อยออกเนาะ เออ แปลกๆนะ ประมาณนี้แหละทุกคน ชีวิตมีขึ้นมีลงเนาะ ชีวิตผมตอนนี้ก็กำลังขาลงนะฮะ ลงแบบลงสุดๆเลยนะครับ รายได้หายไปแบบฮวบเลยนะ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถเข้าเมืองนะครับ ซึ่งเราจะไปร้านพี่อ้วนกันนะครับผม ขึ้นทางนี้เลยได้ปะ ย้อนสอน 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 ขี้เกียจไปขึ้นตรงนู้น โอเค ย้อนสอนมาแบบนี้เลย โอเคครับ นี่เดี๋ยวเรามาให้พี่อ้วนดูรถซะหน่อยนะ มา พี่อ้วนดูรถให้หน่อยดิ คันนี้จะขายได้เท่าไหร่ พี่อ้วนต้องให้ราคาดีๆหน่อยนะพี่อ้วน เพราะว่านี่แฟนผม ได้เลยบอย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวอ้วนรถซิ่งจัดการให้ อ่า ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเปิดกระโปรง กระโปรง <laughs> ขอเปิดกระโปรงดูก่อนแล้วกันนะ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ดูก่อน ดูก่อนว่ามันมีอะไร โอ้ เครื่องยนต์ อันนี้รถเดิมๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้ทำอะไรมาเลยเนาะ นะ ดูเม็ดอาร์คเม็ดอะไรดู ไม่มีชนหนักใช่ไหม อ่า ไม่มีชนหนักก็น่าจะได้ราคาดีอยู่นะ คันนี้เดิมๆแห้งๆเลย โอ้ เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าว เดิมๆแห้งๆแบบนี้ โอ้โห ไทอาร์ด้วยนะ ราคายังดีอยู่ ราคายังดีอยู่ เดี๋ยวปิดไฟแนนซ์ให้เลยนะ เอาละครับ คันนี้พี่อ้วนก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้ไปขายทอดตลาดนะครับ นะ เอาไปเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนเบรกอะไรอย่างงี้นะครับผม แต่งรถแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวนะ แล้วก็ค่อยเอาไปขายนะ จะได้อัพราคาขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตอนนี้จัสมินก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาจัสมินไปดูรถกันนะครับ ว่าจัสมินจะออกรถรุ่นอะไรนะครับ ไปจัสมิน เดี๋ยวผมจะพาไปออกรถใหม่กันดีกว่า โอ้โห แล้วรถ <laughs> เดี๋ยว เอารถอะไรไปดีอะ เอามอไซค์ไปได้ไหม มอไซค์มันจมอยู่นี่ เดี๋ยว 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 มอไซค์มันไม่ยอมขึ้น <laughs> จะทำยังไงให้มอไซค์มันขึ้นมาเนี่ย โอเค ขึ้นมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปมอไซค์ดีกว่า ไปมอไซค์บ้าง พาแว้น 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 อ่ะ ไป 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 ไปมอไซค์ดีกว่า ชึบ มาครับขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะไปร้านขายรถมือสองในเมืองนะครับผม จริงๆ อ่า ร้านพี่อ้วนก็มีนะ รถมือสอง แต่ว่าตอนนี้ยัง ยังเขาเรียกว่าไง ยังไม่ได้หามาเพิ่มนะครับ เลยยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเจ๋งๆสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปเต้นรถเต็นท์นี้กันนะ เต็นท์นี้นี่รู้สึกว่าจะมีรถเจ๋งๆอยู่เหมือนกันนะครับ ไปครับซิ่งหน่อย ระยะสองกิโลนะครับ โอ้โห พาซิ่ง พาซิ่ง อ้าว แล้วทำไมนั่งอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำไมจัสมินนั่งอย่างนั้นน่ะ นั่งตูดไม่ลงเบาะครับผม อะไรกันนี่ เป็น เป็นบั๊กรถหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราขี่มอไซค์ไปเอารถคันใหม่ดีกว่านะครับผม ยกล้อหน่อย นี่ <laughs> มีการยกลงยกล้อเนี่ยฮะ โอเค มอไซค์จอดเลยนะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูครับ จัสมิน จัสมินชอบคันไหนเลือกเลยนะ เฮ้ย มี Honda Jazz ด้วยนะครับ เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าว เหมือนจะถูกใจคันนี้บอย สีเหลืองแบบนี้ชอบเลย ชอบ Swift บอ Swift ก็แต่งสวยดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยไปให้ให้พี่อ้วนแต่งเครื่องให้ก็น่าจะวิ่ง วิ่งอยู่อ่ะ ได้อยู่อ่ะ คิดว่านะ คันนี้เป็น Swift ตัวสปอร์ตครับผม นี่เป็นท่อคู่ด้วยข้างหลัง ไอ้ย่าฟิลฟ้าว คันนี้ก็น่าสนใจนะ เราไม่ชอบแจ๊สเหรอ ดูแจ๊สไปหน่อยไหม อ่า แจ๊สก็ดูใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่า Swift ค่อนข้างเยอะเลยนะ ดูจากทรงแล้วเหมือนใหญ่กว่านะครับ อืม เผื่อไปกันหลายๆคนอะไรแบบนี้นะ อ่า ชอบ VTEC หรือเปล่าล่ะ ไหนๆก็มาจากสาย Honda แล้วนะครับ เป็น เป็น VTEC Turbo นะ แรงแน่นอนนะครับ อ่า สรุปว่าคันไหนดีครับ จัสมิน บอยว่าไงอ่ะ เอาคันไหนดี อุ้ย เอาตามที่จัสมินชอบเลย งั้นจัสมินเอาคันนี้แหละ Suzuki Swift จัดไป จัดไป อ่า พี่ครับ พี่ครับ เดี๋ยวขอดู Suzuki Swift หน่อยครับ ได้เลยน้อง อ่า ตอนนี้ Swift สีเหลืองใช่ไหม ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ เอ่อ สามแสนนิดๆนะ ถ้าสนใจแล้วก็สดรถได้ หรืออยากผ่อนก็ทางเรามีจัดไฟแนนซ์ อ่า เดี๋ยวซื้อสดเลยดีกว่าครับ โอ้ ได้เลย ได้เลย แล้วเราก็จะไปเอารถไปอู่พี่อ้วนนะครับ เพื่อทำการแต่งนั่นเองนะครับผม มาร์คแผนที่ไว้ก่อนเลย อู่พี่อ้วนอยู่ไหน อู่พี่อ้วนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ โอเคไป ขับเดิมๆ ขอเดินดีกว่านะ <laughs> ใช่ไหม แบบว่าอยากแต่งไงทุกคนอยากแต่ง เฮ้ยไฟเหลืองไฟเหลือง อืมทันไหมนะเมื่อกี้ เหมือนจะไม่ทันนะครับผม อ่า เปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก ไม่ค่อยแจ่ม แต่ก็มีดีกว่าไม่มีนะ เออ ใช้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอเค ตรงนี้ไฟแดงครับ รอสัญญาณไฟ สีเหลืองก็ดูสวยเป็นแบบนะทุกคน แต่สีเหลืองแบบนี้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึง เอ็ม จี ครับ <laughs> เอ็ม จี ก็ทำสีมาแป๊ดๆอยู่ดีเหมือนกันนะ เอาไปแรป เอาไปแรปสีดำนะ เป็นสวิฟดำ อ๋อ สวย สวิฟสายดุอ่ะ อ่า มันน่าจะมีแบบตีโป่งเนาะ สวิฟตีโป่ง มันมี มันมี อ่า ของสำนักไหนไม่รู้อะ เอาสวิฟไปแต่งอะทุกคน คือแบบว่าสวยมากนะครับผม ตีโป่งออกมาแบบกลายเป็นรถอะไรก็ไม่รู้อะ คือแบบดูสวยมากเลย มองแวบแรกก็ดูไม่ออกว่าเป็นสวิฟนะครับ โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง อ่า เดี๋ยวเรามาร้านพี่อ้วนกันนะครับ เอารถมาแต่งดีกว่า เออ เราลืมมอไซค์ไปนู่นนี่หว่าทุกคน เราลืมมอไซค์ไว้ เออ ได้ไงเนี่ย มาพี่อ้วนมาแต่งให้หน่อย มีของ มี มีของใช่ไหมเนี่ย ระดับนี้แล้วบอย ไม่มีได้ไง ที่นี่นี่มีอะไรทุกชนิด อ่ะ เริ่มจากการแต่งอย่างแรกก่อนเลย ล้อ ล้อนี่เปลี่ยนเป็นล้ออะไรดี ล้อสปอร์ต มีหลายลายให้เลือกนะ อืม ใส่ ที อี ดีไหม หรือจะใส่ ซี อี ยี่สิบแปด เอ่อ ซี อี ยี่สิบแปด ก็ดูสวยนะ อ่า จะเป็น ซี อี ยี่สิบแปด แบบ เอส แอล นะครับ อ่า สวยไปอีกแบบนะครับผม อ่า เราได้ล้อแล้วเสร็จแล้ว ต่อไปสปอยเลอร์นะ สปอยเลอร์เราก็มีให้เลือกนะครับ นี่ มีให้เลือกหลากหลายแนวนะ อยากได้แนวไหนก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนตัวผมชอบอันนี้ว่ะ เออ นี่มันดูเท่ดีนะ สปอยเลอร์ อ่า เรียบร้อย ต่อไป front bumper นะครับ อ่า ข้างหน้านี่แต่งได้ด้วยนะ แต่ง bumper หน้าใหม่นะครับผม เป็นลิ้นคาร์บอนนะครับ โคตรสวย โคตรสวย ลิ้นคาร์บอน ต่อไป bumper หลังนะครับผม นี่ bumper หลังก็เปลี่ยนได้ด้วยนะฮะ แต่เปลี่ยนเหมือน เหมือนมันจะตีโป่งออกมานิดนึงว่ะ เออ มันเหมือนตีโป่งออกมานิดนึง เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะรับ มันน่าจะรับกับโป่งนะ มีสเกิร์ตนะครับผม สเกิร์ตเป็นคาร์บอนด้วยนะฮะ โอ้โห โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว อันนี้อะไร อันนี้ โอ้ อันนี้ไม่ใส่ อ่า ท่อนะครับ ท่อ ท่อเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่า ท่อเปลี่ยนใหม่ Hood hood น่าจะเป็นฝากระโปรงนะ นี่ฝากระโปรงคาร์บอนทุกคน เฮ้ย ของแต่งก็ไม่ไม่ใช่ธรรมดานะ ต่อไป roof ครับผม roof คืออันไหน อ๋อ เหมือนเป็นบังแดดตรงนี้นะ ใส่สีขาวไหม ใส่สีดำดีกว่า คุมโทน คุมโทน อ่า แล้วก็ปรับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเลเวลสี่นะครับผม เบรกอย่างดีเลยนะ แล้วก็ปรับ transmission นะครับ หรือว่า อ่า เกียร์นั่นเองนะครับผม ปรับโช้คใหม่นะครับ แล้วก็ใส่เทอร์โบนะ ยัดเทอร์โบเข้าไปนะครับผม ปลดล็อกความเร็วนะฮะ แล้วก็จูนกล่องนะ จูนกล่องนะให้มันแรงขึ้นนะครับ ยัดเทอร์โบด้วย จูนกล่องด้วยนะ เฟี้ยวฟ้าวเลย เฮ้ย แต่ว่า ทำไมมัน มันเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> มัน มันต้องเป็นโป่งป่ะทุกคน เหมือนรถมันจะต้องเป็นโป่งนะ ถ้าเกิดว่ามาขนาดนี้แล้ว อ่า นี่ไง นี่ไง แสดงว่าเมนูมันไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยใช้ไอ้ตัว ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำให้มันตีโป่งนะครับผม อ่า ตอนนี้ตีโป่งแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ครบแล้วทุกคน ครบแล้วด้านหลัง แสดงว่ารถมันมี damage อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยตรงเนาะ อ่า ตอนนี้ตรงแล้วนะครับผม เป็นรถแบบนะ ข้างหน้านี่มีลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็ตีโป่งออกมานะครับผม อ๋อ เฟี้ยวฟ้าว แล้วก็ข้างหลังเป็น diffuser คาร์บอนด้วย ท่อคู่ สปอยเลอร์นะฮะ เฟี้ยวฟ้าวสุดๆ เปลี่ยนล้อใหม่นะครับ รับรองวิ่งดีกว่าเดิมนะครับผม อ่ะ ตอนนี้แต่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญเจ้าของรถมาขับก่อน <laughs> เจ้าของรถจะได้แบบว่าชื่นใจหน่อยนะ ขายคันนี้ไปได้คันนี้มาอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วครับ นี่คือ Suzuki Swift นะครับผม ของ Jasmine นะฮะ สีเหลืองอ๋อยเชียวนะ สวยมากนะครับผม ยังสวย ยังสวย โดยเฉพาะสปอยเลอร์ผมโคตรชอบเลยว่ะ เฟี้ยวฟ้าวจัดนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองขี่กันเลยดีกว่านะครับผม นี่ไปบอยบอยบอยไปด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองรถกันเลยดีกว่านะครับผมว่า Suzuki Swift Turbo นะ จะแรงขนาดไหนกันเชียวนะครับ อ่า มาถึงมันก็ต้องลองนะทุกคน ไปครับ ลุยฮะ เหยียบมิด ไป Suzuki Swift Turbo บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าว ไปครับ ได้อยู่ ได้อยู่ สับหกร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบหกครับผม เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เทอร์โบครับ เทอร์โบ จริงๆ อยากให้จะให้อยากให้มันสักสองร้อยนะ แต่เทอร์โบมันดันได้แค่นี้นะครับ boost boost ไม่เยอะ boost ไม่เยอะ boost ศูนย์จุดสาม บาร์ เดี๋ยวเครื่องพังไม่ใช่อะไร อ่าร้อยแปดสิบแล้วลงเนิน ลงเนินมีร้อยแปดสิบนะครับผม อ่าได้อยู่ได้อยู่ ร้อยแปดแปดร้อยแปดแปด ลงเนินร้อยแปดแปดครับ อ่าอย่างซิ่งอย่างซิ่งไหนขอดูภายในหน่อยสิ นี่ภายในวัดรอบขึ้นเข็มความเร็วขึ้นนะครับ เป็นไงบอย ซิ่งดีไหมซิ่งดีไหม เฟี้ยวฟ้าสุดๆนะครับผมรู้สึกว่าหัวจัดมินจะสูงไปหน่อยวะ หัวสูงหัวสูง มุมมันเลยแบบดูสูงๆหน่อยนะครับ โอ้ยจัดอยู่จัดอยู่นี่แบ็คไฟมาเต็ม แบ็คไฟมาแบ็คไฟมา สุดยอด อ่าก็แรงอยู่นะทุกคนแรงอยู่ใช้ได้ใช้ได้อาจจะแรงไม่ทู่ Civic เอฟ แอล ก็ ต้องทำใจหน่อยแล้วนะทุกคน เปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์หน่อยนะครับ เอ้ยเสียงอะไรเหมือนเสียงยางแตกเลย <laughs> เสียงเหมือนยางแตกเลยนะทุกคนนะ โอเคไป วิ่ง drag คงจะสู้ใครไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะว่า รถเรามันก็อีโก้คาร์เนาะเทอร์โบใส่มาก็ มันเร่งดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ว่าหวือหวาขนาดนั้นนะครับ ถ้าเอาไป drag ก็คงแพ้อยู่แล้วนะครับ นี่อุ้ยแบ็คไฟมาแบ็คไฟมา จูน anti-lag เนี่ยทุกคนบึบะบุบะ นี่ เฟียวฟ้าว ไปครับเหยียบมิดเหยียบมิด นะเดี๋ยวลองออกตัวใหม่ เดี๋ยวมาดูศูนย์ถึงร้อยดีว่ากี่วินะครับผม โอเคมา ศูนย์ถึงร้อยครับกี่วิไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วิครับผม สี่จุดห้า วินะครับ โอ้โหแรงจัดๆนะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา บอกเลยเฟี้ยวฟ้าวนะ อ่าใครอยากได้คันนี้นะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ เอาไว้มาเล่นสนุกสนุกกันนะครับผม ของแต่งก็มีพอประมาณนะอ่าคันนี้เป็นรถฟรีนะครับผมจากเว็บเขียวเหมือนเดิมนะ อ่าใช้ได้ใช้ได้ แน่นอนโอ้ย แอบติดในตัดได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นรถซิ่งจ๋าเลย <laughs> เออ ถ้าจะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับ มันต้องไปลองไหมลองลอง drag ดูไหมทุกคน ผมว่าน่าจะตามเขาไม่ทันว่ะ top speed ได้แค่ร้อยเจ็ดสิบอะ ไอ้พวกนั้น top speed ของสามสี่ร้อย <laughs> ตามไม่ทันแน่นอนนะผม บอกเลย บอกเลยว่าแย่แน่ๆนะครับ นี่ย้อนสอนไปเลยจ้า โอเค ว้าว
That's apropos.
ขอโทษครับพี่ ไปเฉี่ยวรถเขาเต็มๆเลย โอเคครับ ไปลองมาแล้วพี่อ้วนโอ้โหใช้ได้เลย แรงจัดประหลัดบอกนะครับ แรงจัดแรงจริง แต่ก็ยังคิดถึงลูกคนเดิมอยู่นะ โอ้ลูกแม่ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็อย่าดื้อนะลูกนะ ถ้าแม่ถูกหวยเดี๋ยวแม่จะพากลับมานะลูกตอนนี้แม่ซื้อไว้แล้วหกใบ หกใบก็สามสิบหกล้าน